ใบลานพระบาลียังมีผัวเมียผู้หนึ่งนากเขาได้กันมาตั้งหลายปีทั้งลกทั้งไรไม่นด้้ วมีของมากมายเรือล้อนว่าเกธนาตา,ายต้องคนแค่เพียนคนจนไม่เคยเลี้ยวแลอยากได้ของว่าน้อ ม่แย่แสขอทานเข้าบ้านแกไล่ไม่แลกันน้้็ก็้แท้แกไล่นับไปเลยบุกมากกรายมิดเลี้ยงนี้บานพระเนนเดินผ่านแกทำนิ่งเฉยไม่เคยตักบาทสักววันเลย แก่ทำเทยมเอยเพราะพวกหมดเงินฝ่ายข้างยายมีจัยใ้ตนมีผัวของตนนาตันละเส้นมีไปทําบุญใจดีเลือเินแกเก็บเงินแบ่งตบทําบุญต่างโบสถ์วิหาร หังไลน์กพอก่อแกมีใจเอาอเกือโนนเก่าตายตาง,งตาเมียหายไปทั้งวัน,นไอแกคิดไว้วันหันวเมียนอกใจเป่าจงมองดวงหลายวันมาเมียนั้นนาจะมีผัวใหม่ทุกวันเวลาก็ เพรามีเราหายทั้งวันเลยจเาเงินทองสิ่งทองมากมายเมื่อเมียหลับลายเหมือนหนึ่งว่ากลัวเมียนอกใจติดลายเวลาเงินทองดั้นนาลายเมื่หลายผ่นเห็นเมียนอนหลับอ้าย เห็นเมียนอนหลับนะแกขคยับเดินยองเอาเงินเอาทองมาฉับพันเอามาฟังไว้ตรงหัวซัำพันแต่งแต่วันนั้นไม่ไปไหนเลย ตอนแกวินกรรมแ,แท้ๆนะท่านเอ๋ยทัานคิดที่ทวนเอาตัวบันทิงก็ทบทวนคิดดูทวนเึยงทายเท่พอการทำบุญนไงก็ทอดทิ้งไม่ทำจะจริงจริงอจิตทันเอ๋ย

ดเดินแม่ทำทั่วท่าสั่งให้จอมดำนำเอาตัวมาพิจารณาตัดสินคนดีหยบมาไม่นานตาลน้งป่วยก็ซอลมีโวยการป่วยครั้งนี้เฝ้าหัวสภา ทุกวันวเจตมาเต็มเทเลยหมอลันนาวิญญาณเป็นหว่วงทั้งเงินทองนชีวิตลอยร่องวิญญาณตาเมื่อมีทำบุญนให้เจ็ดวันนะวิญญาณตานั้นเกิดใหม่ทันที เพราะว่ำพานเพราะว่าบุญทานนะไม่ทำจากที่จึงกรรมเนิเนเป็นกมพีอ้วงเงินทองนี้เพราะวสะำพานเป็นจอละเคไม่มีลินจะคมจะกินนะในเรื่องอาหารกินแต่ก่อนดิน แล้วกบดานเพราะว่าบุญทานเขาไม่ทำมาเสียเลย เินาบิบสองน้องไถไหล,หลนองยายหลับหัวคำจึงเข้าฝันเมียพ่อแม่งามคำน้องจงฟังคำพัวจำบันยายที่เมียเกินทองได้ข้าวของอยู่หวเนสผภาเมียช่วยจัดการให้พัวได้ไหม ช่วยถอดกันทิลเถิดนะท่านยายเงินทองมากมายยายช่วยจัดการเ,เงินทองมากมายยายช่วยจัดการแต่พอไล หัวสะพานเรื่องความปันจำได้ทุวนทีพบเงินทองได้ของมากมีตัวน,น้องพี่ไปเสพผาไตจะทอดกระทินใจคุณเมตตาเพื่อนบ้านนานาพี่น้องทั้งหลายช่วยตกแต่ เอาหัวเรือให้งามมิลายแล้วเลื่อนย้ายลงนาวาฝไฟเดินแค่ก็แตนดีใจย,ยกหัวขึ้นไหวอนุโมทนาไหวนำเรือไปนั้นดีใจอนักหนาบุญแก้วห้องตา นังก็ไมีมีจวนจะทงวัดอาณาใจใตายวายน้ำน้ำม่วหวแล้วเจ้ากุมพีเห็นกดต้องตายหลงหวายเป็นพีบอกเมียาช่วยทีแล้วเกยหัดตายช่วยวัดลูกให้งามพองช่วยวัดลูกให้งามหพองสีพีงเป็นแรงุมพี ขอขายนายบุญฉันมันน้อยต้องลากายว่าฝ่ายข้งยหญ่หยุดเนื้อจับมาพันช่วยวาดลูกมาจ้อนาเคให้สวยเทติดเนื้อตั้งหา,าน,หน้ย,ายมัดชาเป็นบ่อนิวานวาดไปพร้อมกันกับกุ่มพาน เธอวัดอ้เนแต่พอถึงวัดยายทอดกันเพลนน้านีซองทั้งเสดไปถึงท่านตาวิญญาณเกิดใหม่ เป็นดาวบนฟ้าจราเ์เฮตงาเป็นดาววิไลวิไลนัะเป็นดาวจรเขตจนเวหาตัวนบนั้นานาให้ทำให้ไ,ได้อานิสงทอดกระถินดังลูกพระ ันยายโยมจำไว้เชื่อให้ดีดีๆเอาเกิดมาทั้งทีทำดีกันให้ได้ในโยมจะาตั้งวัดตั้งว่ากันนกเข้าไว้ตั้งโบสถ์ไม่หารลาน ไม่เสื่อมสายอย่าดูให้ดีก็ดูเพระเวทสันดอน,นคสันทำบุญนี่กันมาก่อนพวโลกหนาวร้อนเถึงตักนกคาลายถ้าเีกคเคมันมาเป็น,นาพเขาว่าเรากลับไว้ ุแท้แน่นะให้ผลจากอัาบายจะดูอย่างไรนาะเินเด็กเลี้ยงโคเด็กเลี้ยงโคใต่ตองมโนให้สุขคจริงๆิงยุ่มจากต้องอาดตมาเนไ,ไ้บรรยายเรื่องทอดกระถิน โยมหญิงโยมชายที่นี่มารวมในกัน